สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่วงรีวิวสินค้ากับร้าน C S IT System กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวชุดน้ำจากทางแบรนด์ LIAN LI นะครับผมเป็นรุ่น จี เอ สอง Trinity สามหกศูนย์ นะครับ เป็นชุดน้ำสามตอนนะครับตัวนี้ เบื้องต้นนะครับที่ตัวกล่องตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นชุดน้ำที่มีไฟเป็น เอ อาร์ จี บี นะครับผมที่หน้ากล่องนะครับก็จะเขียนรับประกัน ห้า ปี warranty นะครับผมแล้วก็มีพัดลมทั้งหมด สาม ตัวขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลนะครับตัวนี้ และตัวชุดน้ำรุ่นนี้นะผมก็จะ support ซอฟต์แวร์ L-Connect สาม ด้วยนะครับตัวนี้ก็สามารถเปิดในซอฟต์แวร์ของ LIAN LI และสามารถคุมไฟได้เลยนะครับ จะขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ และตัวนี้ก็จะมี sink ให้เปลี่ยนหน้าตาตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีนึง และชุดน้ำตัวนี้นะผมขนาดของหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้า คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ ยี่สิบเจ็ด มิลนะครับผมส่วนตัวพัดลมนะครับ ตัวนี้จะมีขนาดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม และคูณ ยี่สิบห้า มิลนะครับ พัดลมตัวนี้จะเป็นระบบแบบ เอฟ ดี บี bearing นะครับผมตัวนี้ก็คือ Fluid Dynamic Bearing นั่นแหละครับกำลังการกินไฟตัวนี้อยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ และรอบ speed ของตัวพัดลมนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อย จนถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบเลยนะครับ Fan Airflow ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้า ซี เอฟ เอ็ม นะครับ และ Air Pressure ตัวนี้ครับอยู่ที่ สามจุดสองหก เอ็ม เอ็ม นะครับผม และมีความดังของเสียงพัดลมอยู่ที่ สามสิบ เดซิเบลนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์ด้านในกล่องกันนะครับ มา unbox ไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะครับ เปิดมาเลยปึ๊บโดยเปิดกล่องมานะครับผม กล่องตัวนี้ก็จะมีนี่ครับเป็น manual คู่มือการต่อให้นะครับ เปิดมาก็เจอเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีวิธีการติดตั้งซอฟต์แวร์นะครับ ว่าไปติดตั้งที่ไหนสามารถสแกน คิว อาร์ code แล้วโหลดมาติดตั้งได้เลยนะครับ แล้วมีโฟมกันกระแทกมาให้หนึ่งชิ้นนะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะหยิบออกมาทีละชิ้นกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหน้ากากนะครับ ที่ไว้สำหรับเวลาเราจะเปลี่ยนหน้ากากของทางฝั่งตัวปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้นี่มีมาให้แบบนี้เลย แล้วตัวนี้ก็จะมีรหัสเขียนมาให้นะครับ ก็คือเราสามารถอิงตามคู่มือได้เลยนะครับ โดยคู่มือเนี่ยก็จะมีเขียนเป็นรหัสอย่างนี้เลยนะครับ มี เจ เค แอล อะไรอย่างนี้ให้นะครับ ก็สามารถดูคู่มือและติดตั้งตามไปได้เลยนะครับ ถือว่าติดตั้งไม่ยากนะครับ ตัวนี้มีคู่มือบอกละเอียดนะครับโอเคเดี๋ยวเราแยกมาเป็นชิ้นๆก่อนนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็นชุดของตัวขาไว้ใช้สำหรับตัว ซี พี ยู แต่ละรุ่นนะครับ ตัวนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อ่า มาถึงพระเอกของงานแล้วมาเดี๋ยวยกออกมาเลย นี่ครับ อ่า เดี๋ยวเราเก็บกล่องไปที่อื่นก่อน ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมมีแต่สารกันความชื้นตรงนี้นะครับ หมดเกลี้ยง โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวพระเอกของงานเลยนะครับ โดยตัวหน้าสัมผัสปั๊มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น copper นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีช่องเสียบต่างๆมาให้นะครับ อ่า เดี๋ยวขอดูโดยรวมก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สายต่อของตัวปั๊มน้ำตัวนี้ สายต่อตัวนี้ก็จะแยกออกมาเป็นทั้งหมด สาม เส้นนะครับ คืออันแรกคือเป็น F Panel ยู เอส บี นะครับที่เสียบลงบอร์ดแล้วสามารถคุมหน้าจอตัวนี้เปลี่ยนไฟ อาร์ จี บี ผ่านซอฟต์แวร์ของทางแบรนด์ LIAN LI ได้นะครับ แล้วก็มีสายคุมรอบของตัวปั๊มน้ำนะครับผมเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็มีสาย Power SATA นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นไฟเลี้ยงของตัวปั๊มน้ำหรือไม่ก็เป็นไฟเลี้ยงที่ทำให้ F Panel ยู เอส บี ทำงานนะครับ และสายของตัวปั๊มน้ำนะครับผมก็สามารถขยับไปขยับมาได้ค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ตัวปั๊มน้ำเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ยื่นออกมามากเกินไปนะครับทำให้เวลาเราใส่กับบอร์ดที่มีสี่ช่องแรมก็น่าจะใส่ได้โดยที่ไม่ติดอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันอีกทีนึง และตัวสายปั๊มน้ำตรงนี้จะเป็นสายถักนะครับ ถือว่าทำมาเนียนมากเลยครับสำหรับแบรนด์ LIAN LI ตัวนี้ ส่วนหน้าจอนี้ครับสามารถหมุนได้นะครับ นี่หมุนแบบนี้ได้เลยนี่ครับ จะมีเกลียวล็อกกิ๊บล็อกของเขาอยู่นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมลองถอดหน้ากากเปลี่ยนดูก่อนนะครับ ว่าเปลี่ยนได้ยังไงนี่เราบิดออกมาแล้ว ก็จะได้หน้าตาอย่างนี้มาเลยนะครับ สามารถเอาหน้ากากของพวกนี้มาเปลี่ยนใส่ด้วยกันได้นะครับ แบบนี้เลย แต่ว่าพอดีผมชอบหน้ากากแบบนี้มากกว่า ตัวนี้สวยกว่า เดี๋ยวผมจะใส่แบบนี้เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ โดยตัวพัดลมจากทางแบรนด์ LIAN LI นะครับ ก็จะต่อเข้ากับตัวหม้อน้ำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมตัวนี้ก็เชื่อมต่อมาให้แบบเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ แล้วก็ห้อยสายออกมาให้อีกหนึ่งเส้นนะครับ ตัวนี้ โดยสายตัวนี้อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โดยหัวที่ให้มานะครับของพัดลมสามตัวนี้นะครับ ผมก็จะเป็นหัว พี ดับเบิลยู เอ็ม หนึ่งอันนะครับผมแล้วเป็นหัวที่ไว้ต่อกับตัวกล่องจากทางแบรนด์ LIAN LI นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าต่อยังไงกันนะครับ เบื้องต้น เบื้องต้นเรามาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับว่าชุดน้ำตัวนี้ support อะไรบ้างนะครับ โดยชุดน้ำของ LIAN LI ตัวนี้นะครับผมก็ support ซ็อกเก็ตของ Intel ตั้งแต่ หนึ่งหนึ่งห้า ทุกรุ่นนะครับผมจนถึงซ็อกเก็ต หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ และซ็อกเก็ต Intel หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็คือได้ถึง gen ปัจจุบันตอนนี้ครับผมคือ gen สิบสี่ นะครับ และสำหรับ เอ เอ็ม ดี นะครับผมก็ support ได้ถึง เอ เอ็ม สี่ นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูในถุงของตัวนี้กันนะครับ ว่าของตัวนี้มีอะไรมาให้บ้างนะครับเบื้องต้นหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นซิลิโคนนะครับผมพร้อมกับจุดตรงป้ายด้วยนะครับผมก็จะมีสติกเกอร์เป็นไกด์มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นไกด์แบบรังผึ้งนะครับ มีซิลิโคนมาให้หนึ่งหลอดนะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ ตัวนี้มีขาล็อกมาให้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูน็อตกันนะครับ นี่มีน็อตยึดหม้อน้ำแล้วก็มีสายต่อนะครับ ตัวนี้สายต่อตัวนี้จะเป็นสายต่อที่ไว้ใช้กับปั๊มน้ำแล้วเข้าไปที่เมนบอร์ดที่เป็น เอ อาร์ จี บี นะครับผม แล้วก็จะมีสายเชื่อมต่อของตัวปั๊มน้ำนะครับผมเดี๋ยวเราจะค่อยไปต่อกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีขามาให้นะครับ นี่เป็นขาแบบนี้เลย เป็นจานล็อกมาให้นะครับ อันนี้ก็จะของฝั่ง Socket Intel อันนี้จะเป็นฝั่งของตัว Socket หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วมีของ เอ เอ็ม ดี นะครับ ตัวนี้ ซึ่งของตัว Intel ก็น่าจะล็อกเข้ากับตัวปั๊มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปทดสอบตัวชุดน้ำนี้กันเลย โอเคครับ หลังจากต่อตัวชุดน้ำเสร็จแล้วนะครับผมเราจะมาดูสเปคที่เราใช้ test กับชุดน้ำของตัว LIAN LI จี เอ Trinity กันนะครับ เบื้องต้นเรามาเช็คที่ ซี พี ยู Z กันเลย โดย ซี พี ยู นะครับผมจะเป็น ไอ เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ เค เอฟ นะครับ ส่วนเมนบอร์ดที่ใช้ test ก็จะเป็น แซด เจ็ดเก้าศูนย์ Gaming X นะครับผมของทางแบรนด์ Gigabyte Memory ที่ใช้เป็น ดี ดี อาร์ ห้า สามสิบสอง กิก บัส ห้าพันสองร้อย นะครับ ส่วนตัวการ์ดจอจะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ จากทางแบรนด์ เอ็ม เอส ไอ นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิโดยเฉลี่ยก่อนนะครับ โดยอุณหภูมิ standard นะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ สามสิบแปด องศานะครับสำหรับตัว ไอ เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ เค เอฟ นะครับ ก็ถือว่าเย็นเอาเรื่องอยู่นะครับผมสำหรับชุดน้ำที่ราคาไม่ถึง ห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นซอฟต์แวร์ก่อนนะครับ โดยซอฟต์แวร์ที่ใช้ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ของแบรนด์ LIAN LI เลยนะผมเป็น L-Connect สาม นะครับ ก็สามารถโหลดจากหน้าเว็บ LIAN LI ได้เลย ในตัวซอฟต์แวร์นะครับผมเข้ามาจะมี จี เอ สอง Trinity นะครับ เราก็สามารถ setting ได้นะครับ สามารถเปลี่ยนไฟของตัวปั๊มได้นะครับ ตามนี้เลย โดยตัวปั๊มนะครับก็จะสามารถเปลี่ยนทั้งไฟด้านนอก ด้านในแล้วก็ตรงกลางนะครับผม แต่ว่าอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็สามารถตั้งค่าให้เป็น Standard High Speed และ Full Speed นะครับ โดยรอบของพัดลมนะครับของตัวหม้อน้ำตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ อาร์ พี เอ็ม นะครับผม และรอบของตัวปั๊มอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับ และตัวนี้สามารถเปลี่ยนไฟพัดลมได้นะครับ นี่ตามนี้เลยเห็นไหมครับ ตอนนี้ อ่า เปลี่ยนเป็นสีสีไปนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนสีม่วงดูปึ๊บ อ่า แต่ถ้าหากว่าเราไป Sync Trinity ตรงนี้นะครับผม มันก็จะทำให้พัดลมทั้งตัวอ่าที่เรา setting ทั้งหมดนะครับ จากทางทางหน้าปั๊มนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกันเลยนะครับ สมมติผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น rainbow นะครับ ตอนนั้นก็จะเป็น rainbow และตรงนี้ก็เป็น rainbow เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราลองจะปรับรอบเป็น full speed กันนะครับ ว่า full speed ตัวนี้ได้สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบแปด สามสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวลองปรับ full speed กันครับ โดย full speed นะครับ รอบพัดลมนะครับ จะสูงสุดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม โดยเฉลี่ยนะครับผม และรอบของตัวปั๊มนะครับ ก็อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับ ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับตัวพัดลมของทางแบรนด์ LIAN LI รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลอง test full load ของ ซี พี ยู กันนะครับ ว่าตัวนี้สามารถระบายความร้อนได้ในระดับไหนกันนะครับ ก็หลังจากที่ใช้โปรแกรม test ซี พี ยู นะครับ ตอนนี้วิ่งเต็มร้อยทั้งหมดเลยนะครับผม เฮิร์ตตอนนี้ของ ซี พี ยู นะครับ จะอยู่ที่ สี่จุดเก้า นะครับ แล้วกินไฟของ ซี พี ยู ไอ เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ เค เอฟ นะครับ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด วัตต์นะครับผม อุณหภูมิแต่อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบ องศานะครับ นี่ขนาด run core แบบเต็มๆเลยนะครับผม อุณหภูมิยังระบายได้ดีขนาดนี้เลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะสำหรับชุดน้ำราคาอยู่แค่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จากทางแบรนด์ LIAN LI ครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเราไป test กันที่การเล่นเกมกันเลยครับ ว่าอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามา test เกมกันนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่เกม Helldiver กันนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็ยังนิ่งๆนะครับผมอยู่ที่ ห้าสิบสี่ องศา ห้าสิบห้า องศานะครับ ส่วนอยู่ๆอุณหภูมิกระชากขึ้นอยู่ที่ เก้าสิบเก้า องศาถึง แปดสิบ องศานะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าการโหลดฉากการอะไรอย่างเงี้ยผมจะกินทรัพยากร ซี พี ยู ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจไปนะครับผม ยังไงก็ต้องมีขึ้นไปแตะอยู่แล้วนะครับ ไม่เกิน หกสิบห้า องศาเลยครับผมสำหรับชุดน้ำของทางแบรนด์เหลียนลี่นะครับ ระบายความร้อนได้สบายเลยนะครับตัวนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวชุดน้ำจากทางแบรนด์เหลียนลี่นะครับ รุ่น จี เอ สอง Trinity นะครับ ถือว่าเป็นชุดน้ำราคาไม่แพงและตอบโจทย์กับการใช้งานนะผมรองรับได้ทั้ง Intel และ เอ เอ็ม ดี นะครับ และ Support Intel ได้ถึง Socket หนึ่งพันเจ็ดร้อย เลยนะครับผม และที่สำคัญคือรับประกันยาวนานถึง ห้า ปีเต็มเลยนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้าก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ หรือทักเข้ามาในที่เพจร้าน C S I T System ได้เลย และหากลูกค้าท่านใดต้องการให้เรารีวิวสินค้าชิ้นไหนในคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆและข่าวสารดีจากพวกเราชาว C S I T System กันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ